Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love, try. I'll be with you from dusk till dawn. But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from
โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดคลิปที่ผมเปิดให้ดูช่วงต้นนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้ามาในที่แอปจีนก่อนนะครับผม ก็จะเป็นแอปนี้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็กดปุ่มบวกด้านบนนะครับ ปุ่มนี้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเลือกวิดีโอที่เราไปอัดมานะครับของผมก็จะเป็นวิดีโอเจ้าตัวนี้นะครับผม แบบนี้เลย แล้วให้ทุกคนนะครับกดบวกอีกทีครับผม แล้วก็กดตรงไฟล์เสียงตรงนี้นะครับผม กดบวกตรงข้างล่างวิดีโอนี้นะครับ กดบวกแล้วก็เลือกตรงไฟล์เสียงนะครับ แบบนี้เราก็เลือกวิดีโอที่เราโหลดมาจาก TikTok นะครับ โอเค แล้วให้เรากดบวกตรงนี้ครับผม ให้เรากดดูตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าคลิปมันเป็นยังไงนะครับ เราจะเห็นว่าจังหวะที่ตัวละครมันโผล่มานะครับ มันจะเป็นแบบ มันจะสักประมาณ10 วินะครับ ประมาณนี้ ประมาณ10 วินะครับ โอเค10 วิตัวละครจะโผล่มานะครับผม แล้วก็มาตัดเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนกดมาตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงเป็นรูปภาพตรงนี้นะครับผมเนี่ย ไอ้ตรงรูปภาพตรงนี้นะ ตรงขอบสี่เหลี่ยมแล้วมีรูปภาพนี้ แล้วก็กดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ พอบวกเข้าไปแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดมาตรงนี้นะครับผม เมนูที่2นะ แล้วก็เลือกรูปภาพพื้นหลังของเรานะครับ วิธีทำภาพพื้นหลังนะครับ ผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับผม สามารถเลื่อนหาดูได้ในที่ช่อง YouTube ผมเลยนะครับ พอเราเอารูปภาพพื้นหลังมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ขยายนะครับผม กดขยายนะครับผม กดมาตรงรูปภาพของเรานะ แล้วก็ขยายมาเต็มจอนะครับ ประมาณนี้ พอเราขยายเต็มจอแล้วครับ ให้ทุกคนกดมาตรงเมนูนี้นะครับผม ไอ้จอด้านล่างนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยม2อันทับกันนี้นะครับผม พอกดเข้ามานะครับ ปรับให้มันจางสักประมาณ40ก่อนนะครับผม แล้วเราก็มากดตรงวิดีโอครับขยายมันเข้ามาครับผม ขยายให้เส้นสีแดงครับ ติดกับขอบของไอ้ ติดให้มันติดกับขอบครับเห็นไหม เส้นสีแดงติดขอบ แล้วก็กดตรงรูปภาพด้านล่างอีกครั้งครับ ขยายให้มันเท่ากันนะครับผม เห็นไหม นี่เห็นว่ามันเท่ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม พอมันเท่ากันแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดตรงรูปภาพนะครับ แล้วก็ มากดตรงเจ้าเมนูนี้นะครับผม แล้วเราก็ ทำกดมาตรงเจ้าสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ แล้วพอเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกดตรงไอ้ตรงภาษาจีนนะครับ ด้านล่างครับ มุมซ้ายนะครับผมโอเค กดไปหนึ่งทีครับจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ครอบตัวละครของเราเฉยๆนะครับ ครอบตัวละครแบบนี้ แล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ แล้วพอแบบนี้ให้ทุกคนกดย้อนกลับตรงนี้เลยนะครับ กดย้อนกลับไปอีกครับผม แล้วก็มากดตรงรูปภาพตรงนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมแตะตรงรูปภาพนี้ปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้นะครับไอ้สี่เหลี่ยม2อันนะครับผม แล้วเราก็ปรับเต็ม100เหมือนเดิมครับผมประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็กดดึงตรงสีขาวนะครับผมไปอยู่ข้างหลังสุดเลยนะครับ ดึงแบบนี้ดึงให้มันอยู่มาสุดกับเพลงตรงนี้นะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับ กดมาตรงรูปภาพหนึ่งครั้งครับผม เลื่อนไปข้างหลังครับผมเลื่อนมาข้างหลังแบบนี้นะ กดมาตรงนี้นะครับผมที่เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันนี้นะครับผม กดไปแล้วพอเรากดสี่เหลี่ยม2อันแล้วนะครับให้ทุกคนกดรูปภาพไอ้ที่เรา copy นะครับผมเป็นรูปภาพที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าดึงมันลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากมันมาข้างหน้าเลยครับ ลากไปเรื่อยๆเลยครับผม ลากให้มันอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้โอเค พอมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดมาตรงรูปภาพนะครับ แล้วก็มากดตรง เจ้าขอบสี่เหลี่ยมตรงนี้อีกครั้งนะครับผม โอเค แล้วก็ กดตรงนี้นะครับด้านล่างมุมซ้ายอีกครั้งนะครับกดแบบนี้มันจะกลับเป็นเหมือนเดิม แล้วเราก็ย่อนี้ลงมาให้เป็นแนวนอนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากมาให้มันปิดไอ้สีดำด้านบนนี้นะครับผม ประมาณนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะหายไปแล้วนะครับผม พอหลังจากนั้นนะครับ ให้เรานับ ไปนะครับ นับไปประมาณ10วินะครับ พอมา10วิแล้วครับ ให้ทุกคนมากดมาตรงเสียงนะครับผม แล้วก็กดตรงเสียงอีกทีครับ แบบนี้แล้วก็กดตรงรูปธงนะครับผม แบบนี้เลยแล้วก็กดบวกตรงนี้นะครับ บวกไว้ก่อนนะ แล้วให้ทุกคนนะครับ กดย้อนกลับตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดตรงรูปภาพพื้นหลังของเรานะครับแล้ว copy มาอีกรูปหนึ่งครับ copy มาอีกรูปหนึ่ง แล้วก็ลากดึงลงมาเหมือนเดิมครับผมดึงไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะฮะพอเราดึงมาข้างหน้าแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดมาตรงภาพพื้นหลังอันที่3นะครับผมกดมาแบบนี้แล้วเราก็กดมาตรงไอ้สี่เหลี่ยมวงกลมอันนี้ของเราเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ แล้วกดมาตรงห้ามตรงนี้ครับปุ๊บมันจะหายแล้วใช่ไหม ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนไปสักประมาณจุดสีเหลืองตรงนี้ครับ ที่เรา mark นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ กดตัดประมาณ ให้เรา กดเลยมาสักประมาณ11วินะครับ ประมาณนี้พอขึ้นตรงนี้ขึ้น11แล้วนะครับ เห็นไหมตรงนี้จะขึ้น11แล้วนะ เราก็กดแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับผม แต่ไอ้รูปภาพอันที่3นะครับ ที่เราบวกเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็กดแบ่งครึ่งนะครับผม แบบนี้เราก็ลบไอ้ข้างหลังออกเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม พอมาแบบนี้แล้วครับ ให้ทุกคนนะครับ กดมาตรงรูปภาพข้างล่างครับผม แล้วให้ทุกคนนะครับปรากฏ mark สักประมาณ 10 วินะครับปุ่ม 10 วินี่กด mark หนึ่งทีครับผม แล้วให้ทุกคนนะครับ เลื่อนขีดสีขาวครับ ให้มันเลยกับรูปภาพแบบนี้ แล้วก็กดแตะตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็มาแตะตรงรูปภาพตรงนี้เหมือนเดิมครับเห็นไหมมันจะกลับมาแบบนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนนะครับ กดมาตรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็ปรับให้มันจางลงสุดๆเลยนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะมาแบบนี้นะครับผม ให้ทุกคนกดย้อนกลับมาอยู่หน้าต้นแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็กดตรงวิดีโอหนึ่งครั้งครับ แล้วมากดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลย แล้วให้มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลดไปสักประมาณ 7แล้วกัน ประมาณ 7นะครับผม แล้วเราก็กดบวกตรงนี้ครับผม กดบวกไปปุ๊บ แล้วเราก็กดมาดูวิดีโอต้นฉบับของเรานะครับ ว่าแต่ละช็อตของเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม ของเขาก็จะเต้นสักประมาณ 18 วิ 19 วินะครับโอเคไหมของเขาจะเต้นประมาณสัก 19 วิครับ โอเค ผมก็จะปรับของผมนะครับเป็น 19 วิเหมือนกัน 19 อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ กดตรงเสียงนะครับผม กดอีกทีครับผม แล้วก็กดตรงธงครับ กดบวกตรงนี้นะครับผม โอเค เราก็เลื่อนวิดีโอของเราครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนให้มันได้ช็อตของผมก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดปิดเสียงตรงนี้นะครับผม กดปิดไป เพราะว่าผมจะให้มันแบบดูปืนพอดีนะครับ เห็นไหม จะทำให้มันแบบดูปืนพอดีนะครับ ประมาณนี้นะ เห็นไหม จะทำให้ดูปืนแบบนี้นะครับผม โอเค แล้วพอหลังจากนั้นนะครับ ให้เรากด ตัดนะครับผม กดแบ่งครึ่ง แล้วเราก็ไปเลือกตรงที่มันเต้นนะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็กดตัดครับ กดลบครับผม ประมาณนี้เลย ถ้าเห็นว่ามันมาแบบนี้ครับ ให้ทุกคนกดมาตรงวิดีโออันแรกครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าอีกนะครับผม เลื่อนมาประมาณนี้นะ โอเค เราจะเห็นว่ามันตรงกับเส้นสีเหลืองแล้วนะครับ ถ้ามันตรงกับเส้นสีเหลืองแล้วก็ เลื่อนมาสักประมาณให้มันมือมันขึ้นมาแบบนี้ครับผม ให้มือมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนไอ้ขีดสีขาวเข้ามานะครับ โอเค ให้มันลงมาแบบนี้นะครับผม ทำให้มันแบบ ผมจะทำให้มันแบบพอดีครับ ตรงที่มือมันลงนะครับผม จะเลื่อนออกมาอีกนะครับ สักประมาณนี้นะครับ เห็นไหมมันจะพอดีแล้วครับผม โอเค แล้วก็เลื่อนขีดสีขาวครับมันเลยกับเสียงเพลงครับ แล้วก็กดตรงเสียงเพลงครับแบบนี้ แล้วก็มากดตรงวิดีโอตรงนี้ครับ กดแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็กดลบไอ้ข้างหลังไปเลยนะครับ อันนี้ก็ลบไปเหมือนกันนะครับ ไอ้สีดำๆข้างหลังนี้ครับ ลบไปเหมือนกัน แล้วก็กดบันทึกปุ่มสีแดงด้านบนนะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับกดบันทึกเป็น700นะครับอันนี้ก็ปรับเป็น60เลยนะครับผม ประมาณนี้ เราก็รอนะครับรอให้มันบันทึกเสร็จนะครับผมพอเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนไปทำต่อที่ App Alight Motion นะครับผม พอเราเข้ามาใน App Alight Motion แล้วนะครับให้ทุกคนกดปุ่มบวกสีเขียวด้านล่างนะครับผม โอเคแล้วก็ปรับเลือกตามนี้เลยนะครับผม ปรับตามผมเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็กดตรงภาษาอังกฤษด้านล่างนะครับผม ให้กดบวกปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดอันที่2นะครับ เลือกคลิปเจ้าตัวนี้นะครับผมที่เราบันทึกมาเมื่อกี้นะครับผม พอเลือกมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับกดตรงวิดีโอ1ครั้งครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับผมลูกศรข้างๆนะครับผม แล้วกดอันที่3แบบนี้นะครับแล้วก็ขยายครับขยายให้มันเต็มเลยนะครับ ให้มันเต็มแบบนี้โอเค แล้วทุกคนกดบวกอีกครั้งนะครับ แล้วก็บวก ไฟล์วิดีโอที่2ครับให้ทุกคนไปเลือกไฟล์วิดีโอของต้นฉบับมานะครับผมพอเราบวกมาแล้วนะครับให้ทุกคนค่อยๆเลื่อนดูนะครับว่าแต่ละเอฟเฟกต์เขาทำตรงไหนนะครับ เราจะเห็นว่าประมาณตรงนี้นะครับเขาจะเริ่มซูมแล้วนะครับแล้วก็ เลื่อนมาสักประมาณ14วินะครับจังหวะที่เขากำลังจะซูมครับเราก็กด mark หนึ่งทีครับผม แล้วเขาก็จะซูมเข้ามาแบบนี้ครับผม ซูมเข้ามาถึงประมาณตรงนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็กดปิดรูปตาก่อนนะครับแล้วก็มาทำของเรานะครับผม ประมาณนี้เลยแล้วก็กดตรงลูกศรตรงนี้นะครับผมเลื่อนมาตรงเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็กดวิดีโอด้านล่างครับผมแล้วก็มากดตรงไอ้ลูกศรนี้นะครับ ด้านมุมซ้ายสุดนะแล้วก็กดอันที่3ครับ กด mark ตรงนี้ครับ mark มุมซ้ายนะครับผมตรงลูกบวก ถ้าของใครไม่มีผมก็ไม่รู้วิธีแก้นะครับ บางคนก็อาจจะใช้ iOS นะครับถ้า iOS นี่มันต้องแบบเสียตังค์ ซื้อแอปนะครับ ประมาณนี้ คลิปของเราก็จะซูมเข้ามาประมาณนี้ครับเราจะซูมเข้าเยอะเยอะๆเลยนะครับผม สักประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม ของผมจะซูมเข้ามาสักประมาณ 3,695 นะครับ โอเคประมาณนี้เลย ซูมเข้าสัก 3,695 นะครับผม กดเปิดรูปตาตรงนี้ครับผม กดเปิดอีกทีแล้วก็ดูก่อนนะครับ เห็นไหม ตอนนี้ครับเนี่ยตรงนี้เขากำลังจะซูมเข้าไปแล้วใช่ไหมแล้วก็กด mark หนึ่งทีครับเขากำลังจะซูมนะ ตรงนี้เขาซูมเสร็จนะครับเราก็กดมาอีกทีนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ปิดรูปตาไปเหมือนเดิมครับกดปิดรูปตาแล้วก็กดตรงลูกศรตรงนี้ครับผมให้มาอยู่ตรงนี้นะ กดตรงวิดีโอด้านล่างครับผม แล้วก็กดตรงมุมซ้ายเหมือนเดิมครับกดอันที่3ครับผมกด mark หนึ่งทีครับ แล้วก็กดตรงนี้เลื่อนไปอีกทีครับผมกด mark ครับผม แล้วก็ซูมเข้าไปอีกนะครับผม ซูมเข้าไปสักประมาณนี้ โอเค กดเปิดรูปตาเหมือนเดิมครับผม ประมาณนี้ เห็นไหมเขาจะซูมเข้าไปอีกครับ เขาซูมเข้าไปตอนนี้ครับเราก็กดมาอีกครั้งครับ แล้วค่อยเลื่อนดูนะครับทำใจเย็นๆนะ เราไม่ต้องไปรีบนะครับผม แต่พี่อาจจะรีบตอนนั้นนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาว พอเราได้แบบนี้เราก็ปิดรูปตาครับแล้วก็กดลูกศรไอ้ตรงนี้ครับผมแล้วก็กดตรงวิดีโอครับผม ไฟล์ฝั่งซ้ายมือนะครับไอ้ล่างสุดนะแล้วก็อันที่3นะครับผม กด mark หนึ่งทีครับแล้วก็ซูมเข้าไปนะครับผม เราจะซูมเข้าไปสักประมาณนี้แล้วกันโอเค ตอนนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมจังหวะนี้เขาจะมืดๆแล้วนะครับหน้าจอเขาจะมืดๆแล้วกด mark ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผม จะมืดๆแล้วครับ แล้วตรงนี้เขาก็จะสว่างขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ให้ทุกคนนะครับกดตรงลูกศรตรงนี้ครับผมแล้วก็ปิดลูกตาไว้ก่อนนะครับกดตรงวิดีโอครับกดแบ่งครึ่งครับผม ประมาณนี้อันนี้ก็ตัดมาเลื่อนมาตรงนี้ครับเลื่อนมาแบบนี้แล้วก็ ตัดแบ่งครึ่งแบบนี้อีกนะครับประมาณนี้เลย แล้วให้ทุกคนนะครับกดมาตรง ไอ้เจ้าเอฟเฟกตรงกลางนะครับผมแล้วก็กดตรงเอฟเฟกตรงนี้ครับบวกเอฟเฟกครับผม ให้เลือกเป็นเอฟเฟก อันนี้นะครับไอ้ตัว O ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมเนี่ยไอ้เจ้าตัว O ตรงนี้นะ แล้วทุกคนมากดเลือกเป็นเอฟเฟกตัวนี้ครับผม FADE นะครับผม is on อะไร is up อะไรนี่แหละผมอ่านไม่ออกนะก็กดตรงนี้นะครับผม พอมืดลงแบบนี้ครับให้ทุกคนนะครับกดมา เจ้าตัวนี้ครับผมกดมาเอฟเฟกตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงเอฟเฟกเหมือนเดิมครับบวกเอฟเฟกนะครับผม แล้วก็เลือกเอฟเฟกที่เราบวกมาเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นประวัติของเราอยู่นะประมาณนี้ เห็นไหม ปิดไอ้ข้างหลังไปก่อนนะครับเนี่ยปิดไอ้ข้างล่างไปก่อนนะ เปิดแค่อันบนก็พอครับประมาณอันบนเราปรับได้นะครับ ว่าเราจะให้มันแบบ มืดมืดแบบว่าไกลแค่ไหนครับผมยิ่งเราปรับสุดนะครับ มันก็จะเป็นภาพเงาดำ มาไกลนะครับ ผมประมาณนี้โอเค พอได้แบบนี้เราก็กดตรงรูปตาครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอเลื่อนคลิป ต้นฉบับขึ้นมาด้านบนสุดก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นการแบบว่าเป็นแบบว่ายังไงสะดวกต่อการตัดต่อนะประมาณนี้ โอเค พอมาประมาณนี้ครับผม มันจะเลื่อน ตัวละครเรามาฝั่งนี้นะครับ ผมประมาณนี้ มันจะเลื่อนประมาณสักประมาณ นี้นะครับ ผมมันจะเลื่อนมาแล้วแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดรูปตาไปก่อนครับ กดมาตรงลูกศรอันด้านบนเหมือนเดิมนะครับ ผม แล้วกดตรงวิดีโอครับผม กดตรงนี้นะครับ ซูมสักประมาณ 7,249 นะครับของผมนะครับผม แล้วผมก็จะเป็นลูกเลื่อนตรงนี้นะครับ เป็น 1,023 นะครับผมประมาณนี้ โอเค แล้วพอได้แบบนี้นะครับ มันก็จะดึงไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กดตรงลูกศรตรงนี้ครับให้มาอยู่เส้นสีแดงนะ กด mark หนึ่งทีครับตรงลูกศรนี้แล้วก็เลื่อนมาแบบนี้ครับผม แล้วก็บังคับเจ้าตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ ประมาณนี้โอเค ถ้ามันซูมเข้าใกล้เราก็เอาออกอีกได้นะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวขอลบปุ่ม mark ตรงนี้ก่อน ลากมาข้างหน้าเลยครับประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอปรับองศาของอันนี้แป๊บนึง องศาจะอยู่ประมาณนี้ โอเค จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม โอเคแล้วมันก็จะเหมือนกับคลิปต้นฉบับเลยนะครับ แต่ถ้าทำเหมือนไปก็ไม่ดีนะครับ น้องก็จะโดนเหมือนพี่นะที่แบบว่ามีแต่คนบอกว่าพี่ไปก๊อปคลิปของต่างประเทศมานะครับ พี่นี่อยากจะลุกใส่เดียวเอ้ยพูดเล่นพูดเล่น พี่ก็ไม่ทำอะไรนะครับ ก็ ปล่อยเขาไปนะครับ เขาไม่ใช่ FC ตัวจริงเขาก็คงไม่รู้นะครับว่า ช่องพี่นี่มันเป็นยังไงนะครับพี่ตัดแนวไหนนะครับ เราก็กดตรงลูกเลื่อนนะครับ กด mark หนึ่งทีครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับผม กดมาตรงเส้นฝั่งนี้นะแล้วเราก็เลื่อนอันนี้ครับผมมาให้มันโล่งๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอเค แล้วก็กด mark สักประมาณนี้นะครับผมเลื่อนมาสักประมาณนี้นะครับเห็นไหมระหว่างห่างประมาณ1วิประมาณ1วิ1วิประมาณนี้ครับ แล้วเราก็มาลูกเลื่อนที่เราทำมาครับ เราก็ดึงไปอีกนิดนึงครับผม ดึงมาครับ พยายามแบบอย่าให้คลิปมันนิ่งนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็กดตรงรูปตานี้ครับผมเห็นไหม เขาจะเลื่อนไปครับผม แล้วเขาก็จะเลื่อนกลับสักประมาณนี้นะครับตรงนี้เขาจะเลื่อนกลับมาแล้ว เลื่อนกลับเขาจะเริ่มเลื่อนกลับมาแล้วครับ เขาจะเลื่อนกลับมาถึงสักประมาณตรงนี้ครับเราก็กด mark หนึ่งทีครับ แล้วก็มาตรงวิดีโอของเราครับ ปิดรูปตาไปก่อนนะครับผม มาสักประมาณนี้ กดมาตรงลูกศรตรงนี้ครับ กด ไอ้ตรงลูกศรข้างบนนะครับกดให้มันย้อนกลับมา อยู่ที่เส้น ตรงนี้ครับผมประมาณนี้ โอเค เห็นไหม เดี๋ยวผมขอดึงไอ้ลูกนี้เข้ามาสักประมาณนี้แล้วกัน โอเค ให้มันอยู่หลังเส้นสีแดงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนอันนี้นะครับ มาให้อยู่กับตัวละครของเรานะครับ สักประมาณนี้ โอเค จะมาแบบมานี้นะครับ เห็นไหม มันจะมาแบบนี้แล้วนะ แล้วก็กดเปิดรูปตาของไอ้ด้านบนนะครับ ประมาณนี้ เขาก็จะซูมออกมา สักประมาณ เขาซูมออกมาถึงตอนเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน ตอนนี้นะครับประมาณนี้ กด mark หนึ่งทีครับ แล้วก็ กด mark เสียงแหละหนึ่งที แล้วก็กดปิดรูปตาครับ กดวิดีโอด้านล่างครับผม กดมาตรงลูกศรไอ้ตรงนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็กด mark ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับ กดไปที่3นะครับผม กดตรงนี้ก่อนนะครับผม กด mark ตรงเส้นสีแดงครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ แล้วก็ซูมออกนะครับผม ประมาณนี้ ซูมออก ซูมออกแบบว่า ซูมออกให้มันแบบตามความชอบเราประมาณนี้ พี่ก็จะเอาออกสักประมาณนี้นะครับผม เพราะว่ามันปรับตามความชอบของเรานะครับ น้องสังเกตไหมครับว่าภาพพื้นหลังพี่มันจะไม่ตรงนะครับใครที่ทำตรงก็ ทำนะครับ เดี๋ยวพี่มีอีกคลิปหนึ่งครับที่พี่ไปทำพื้นหลังมาตรงๆนะครับเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนก่อนนะครับ วิธีเปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับ กดตรงวิดีโอตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดตรงถังสีตรงนี้นะมันจะเป็นไฟล์วิดีโอตรงนี้นะครับผมเรากดเข้าไป แล้วเราก็เลือกวิดีโอนะครับที่เราไปทำมาของพี่ขอดูก่อนของพี่ก็จะเป็นอันนี้ครับก็กดบวกตรงนี้เลยนะครับ กดบวกแบบนี้เห็นไหม อันที่2ก็ใช่นะครับอันที่2กดมาแบบนี้กดตรงทางสีนะครับกดตรงนี้ครับผม โอเคแล้วก็เลือกคลิป ที่เราไปทำมานะครับ ก็คือคลิปที่เราแก้ไขมาเองพี่ก็เป็นคลิปนี้นะครับ กดบวกลงไปอีกครับผม อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับกดตรงหางสีตรงนี้ครับผมกดตรงไฟล์คลิป แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราไปแก้ไขมานะครับ ก็เป็นอันนี้กดบวกไปนะครับผมพอตรงแบบนี้เราก็กดดูก่อนนะครับกดเปิดรูปตาก่อนครับเราจะมาเล่นมุมกล้องก่อนนะ โอเคพอมันออกมาครับปุ๊บมันซูมเข้ามาครับซูมถึงประมาณนี้นะ แล้วก็กดเปิดรูปตาครับกดมาตรงวิดีโอครับกดตรงลูกศรครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ครับผม แล้วเราก็กดเลื่อนมาให้มันอยู่เส้นสีแดงครับ แล้วก็ซูมเข้าไปครับซูมเข้ามาสักประมาณนี้แล้วกันโอเค แล้วก็ปิดเปิดรูปตาอีกครั้งครับผม พอมันซูมเข้ามาปุ๊บ นี่ซูมเข้ามาปุ๊บ พอมันซูมเข้ามาก็จะสักประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ก็จะมืดแล้วนะครับตัวนี้มืดแล้วก็ มาร์กไว้ก่อนครับ มืดถึง ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาร์กไว้ก่อนนะครับ เรากดปิดรูปตาไว้ก่อนนะครับให้เรามาทำมุมกล้องกันนะครับกดวิดีโอด้านล่างครับผมแล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับลูกศรเหมือนเดิม อันที่3นะครับ กด mark หนึ่งทีครับแล้วเราก็ ดึงออกนิดนึงนะครับสักประมาณนี้ก่อนอันนี้ก็ดึงออกนะครับดึงออกให้มันสุดเลยนะครับ สุดเลย แล้วเราก็ลากครับลากมาอันที่2ครับประมาณนี้ ลากมาตรง2ครับ ประมาณนี้ เรามาตรงเส้นสีแดงนะครับตรงนี้นะครับผมอันรองสุดท้ายนะครับ กดมาตรงคลิปครับกดลบครับผมกดออกแบบนี้ โอเค แล้วก็กดมาตรงนี้ครับผม กดออกแบบนี้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็กดตรงวิดีโออันนี้ครับผมกดตรงนี้ครับผมเอฟเฟกแล้วก็มาตรงเอฟเฟกตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาทำไอ้ข้างล่างนี่ครับผม เห็นไหม เราปรับสักไม่ต้องเยอะนะครับผม ปรับประมาณนี้นะครับผมสักประมาณ 1.48 นะครับโอเคปรับประมาณนี้ เราก็มาทำฟอนต์ตัวหนังสือแล้ว กดเปิดคลิปมาก่อน เราจะมาดูก่อน ฟอนต์ก็จะขึ้นมาสักประมาณนี้นะครับผม มันจะเป็นคำว่า Light me down ใช่ไหม น่าจะใช่ กดบวกตรงนี้นะครับบวกสีเขียวนะ กดตรงแท็บไออันที่3ครับมุมขวานะครับผม พิมพ์ตามเลยนะครับพิมพ์ตามในคลิปเลยครับLIG H T I T แล้วก็ U P นะครับ ประมาณนี้ ปรับตรงตัวหนังสือฝั่งบนนะครับ มุมซ้ายนี้นะ แล้วก็เลือก นะครับผมเลือกฟอนต์ แล้วก็มาปรับสีก่อนนะครับ จะได้มองชัดนะครับผม ปรับสีแล้วก็ปรับขนาดมันขึ้นมาครับผม ประมาณนี้ลากไอ้ปุ่มสีเขียวด้านข้างครับ ลากสีเขียวด้านข้างได้ สักประมาณนี้เราก็เลือกฟอนต์ของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอเลือกก่อนผมจะเป็นฟอนต์ เจ้าตัวนี้ครับผม ชื่อมันมีชื่อว่า ALE นะครับ GREYA นะครับเป็นฟอนต์แบบนี้นะ เราสามารถกดค้นหาตรงไอ้ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้นะครับ กดเข้าไปก็ ค้นหาชื่อนี้ไปเลยนะครับ โอเค แล้วพอเราได้แบบนี้ครับ ให้ทุกคนนะครับ กดติ๊กถูกไปก่อนนะครับผม กดติ๊กถูกไป แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม กดขยายให้มันแบบ ขยายมันเท่าๆกันเราไปเทียบได้เลยนะครับขยายมันเท่าๆกัน ประมาณนี้ แล้วก็กดตรงอันที่4นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ปรับอันนี้นะครับผม นี่เห็นไหมปรับไอ้เจ้าตัวบนนะครับให้มันเอียงนะครับผม เอียงประมาณนี้ครับ ถ้าพอใจก็หยุดนะครับผม ถ้าพอใจนะ เห็นไหม มันจะหายประมาณนี้ครับผม มันจะหายแบบนี้ แล้วก็ กดตรงนี้ครับผม แล้วก็กดลากมันเข้ามา ให้มัน อยู่สักประมาณนี้ อยู่ที่ใกล้มันใกล้หายนะครับ อันนี้ก็จะบวกมาสักประมาณนี้ครับ แล้วก็กดตรง ตัวหนังสือครับ แล้วก็ลากเข้ามาสักประมาณนี้ โอเค กดตรงตัวหนังสือครับ แล้วก็กดตรงเอฟเฟกครับผม บวกเอฟเฟกนะฮะ เลื่อนไปอันเจ้าตัว นี้นะครับ เจ้าตัว D นะ ไม่ใช่เจ้าตัว D เจ้าตัว P ตรงนี้นะครับ ให้มาเลือกเป็นอันนี้นะครับ โอเค เราจะได้แบบนี้แล้วครับผม ถ้าเรากดปิดไอ้คลิปต้นฉบับก่อนนะครับเราก็กดตรงตัวหนังสือครับ กดตรงเอฟเฟกครับ แล้วก็เอฟเฟก เราก็มาปรับไอ้เจ้าตัวที่3ก่อนนะครับ โอเค ดูก่อนนะครับ ปรับสักประมาณ 10 นะครับ 0.10 อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ผมก็จะปรับสักประมาณ 1.76 นะครับ ประมาณนี้ อันที่เท่าไหร่แถวที่ 4 1.76 นะครับ แถวที่ 5 นะครับผม โอเค แถวที่ 5 นี่ปรับสักประมาณ 1.24 นะครับ แถวที่ 6 ก็ปรับลงมาอีกสักประมาณ 0.81 นะครับ อันนี้ก็ปรับเป็น 6 โอเค อันนี้ก็ ทำขึ้นมาสักประมาณ 7 นะครับ ประมาณนี้ 7 ระหว่าง 2 อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเล่นอันไหนครับ ผมก็จะ เอาเป็นเจ้าตัวนี้กัน อันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวทำให้มันกลับไปอยู่สักประมาณ 0.00 ก่อนนะครับ กด mark หนึ่งทีครับ ลากไปอยู่ข้างหน้าครับผม แล้วก็เล่นเลยครับ เล่นไปฝั่งไหนก็ได้ครับ ผมก็จะไปฝั่งนี้นะ โอเค แล้วก็ลากไปอยู่ ผมก็จะ แนะนำว่าอย่าปรับให้เพื่อนปรับแบบช้าๆนะครับอย่าปรับให้มันวิ่งเร็วเกินไป มันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับ ผมขอแก้คืนนะครับ ผมก็จะปรับประมาณนี้ อันบนนะครับผมก็จะ mark ไป1ทีครับแล้วก็ mark ไป1ทีครับลากไปข้างหน้าครับผมก็จะทำให้มันอยู่สักประมาณนี้ครับปรับมาสักประมาณ293นะครับอันนี้ก็ปรับเป็น103นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค เห็นไหมมันจะมาแบบนี้แล้วใช่ไหม กดตรงฟอนต์ครับผม แล้วก็กดตรงไอ้ตรงนี้ครับสี่เหลี่ยม2อันนะครับผมกด copy แล้วก็ตรงนี้นะครับ copy ลงมาครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดเข้ามาในเอฟเฟกต์ครับผม ปิดตรงรูปตาไปครับประมาณนี้ แล้วให้ทุกคนกดมาตรงอักษรข้างล่างอีกครั้งครับกดมาตรง ไอ้ลูกศรฝั่งซ้ายมือนะครับผม ลากอันนี้ลงมาครับลากให้มาอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับครับผมกดตรงทางสีครับเลือกเป็นสีดำครับผมประมาณนี้ แล้วก็กดไอ้ข้างล่างเหมือนเดิมครับกดตรงสื่อข้างล่างกดตรงเอฟเฟกต์ครับบวกเอฟเฟกต์ครับผม แล้วทุกคนนะครับขับมาเลื่อนมาตรงคำว่าเบลอตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ กดมาตรงเบลอตรงนี้นะครับโอเค เห็นไหมว่ามันจะเป็นเงาเบลอครับแล้วก็กดเข้ามาในเบลอครับปรับ ให้มันเบลอนิดเดียวครับประมาณนี้ แล้วก็กดตรงตัวหนังสือครับกดตรงมุมซ้ายครับ เราก็ลากมันได้นะครับลากตามใจชอบเลย ประมาณนี้นะครับผม